สวัสดีครับมื้อนี้แอ๋วนุแฟนเพจ พามาเบิ่งรถประมูลถูกๆนะครับอยู่ที่ขอนแก่น คันนี้วีออสนะครับ ตัวนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราคาเปิดที่แสนสามหมื่นห้าพันบาท เบิ่งภายในครับ ใช่ครับ เบิ่งหลายๆคันครับ คันนี้จะมาด้า มาด้า ตัวนี้สามสิบสองลำดับที่สามสิบสอง มาด้าครับ ตัวนี้ลำดับที่สามสิบสอง สีแดงดำ ราคาอยู่ที่สองแสนสี่หมื่นสามพันบาทครับ ราคาเปิดประมูล ตัวนี้มาด้าสอง เบิ่งภายในครับ มีล็อก เบิ่งนิสสันมาร์ชคันนี้ครับ นิสสันมาร์ช คันนี้ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ลำดับที่สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ ตัวนี้จะอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันบาท ราคาเปิดประมูลครับ แปดหมื่นหนึ่งพันบาท แล้วก็ นี่จะล็อกครับ ภายนอกก็มีขีดข่วนตามอายุใช้งานครับ มันมีหลาดคันนี้ครับ มิตซูบิชิ มิลาด มิลาดคันนี้อยู่ที่ ตัวนี้ลำดับที่สี่สิบแปดนะครับ ลำดับที่สี่สิบแปด นี่อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาท สภาพ ล็อกคือกันครับ อันนี้โดยรวมกับโอเคนะครับ สภาพ คันนี้ฟอร์ด อ่า ฟอร์ดลำดับที่ห้าสิบหกครับ ลำดับที่ห้าสิบหก สี่หมื่นเก้าพันบาท โอ้ ตัวนี้ เบิ่งภายในครับ เบาะหนังเกียร์ออโต้ แอร์ไม่เย็นว่าซั่นภายในเกียร์ออโต้รุ่นท็อปล้อแม็กนะครับเบิ่งกัน สวยครับ ภายในเบาะหนัง ตัวนี้ต้องเบิ่งประวัติก่อนครับว่าเป็นจั่งใด Ford Focus นี่นะครับ นี่นะครับ ภายในเปิดฝากระโปรง เครื่องแน่นติ๊กเลยครับ แบตเตอรี่รถติดนะครับนี่ แต่ว่าแอร์บ่เย็นแล่นได้ราคาสี่หมื่นเก้าเอาต่อครับบัดนี้มากับซิตี้คันนี้ครับ เบิ่งรอบๆกันครับผม
โอ้ยงามปานนั้นละไว้แต่ราคานี่เนาะ
สวยครับคันนี้ซิตี้สวยครับปาดงาม
แก๊สอยู่ไสว่าสอง
ล้อแม็กครับ
โอ้นี่แหละ
ภายในล็อกครับ แม็ก Honda City ครับ สีขาวเปิดอยู่ที่สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดจะเปิดอยู่ที่ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ ตัวนี้ครับเคลื่อนบ่ได้ครับตัวนี้ ตัวนี้ต้องลากจูงเอานะครับ ตัวนี้ห้าหมื่นเก้าพันบาทภายในครับรถคันนี้เกียร์ออโต้ครับ สวยครับสภาพเดิมๆภายนอกล้อแม็กแต่งครับ มีลาดมาด้าสองครับสกายแอคทีฟเบิ่งมาด้าสองครับราคาตัวนี้มาด้าสองลำดับที่ห้าสิบ ตัวนี้ราคาสองแสนแปดหมื่นสองพันบาท เครื่องยนต์ปกติครับ ใช้งานได้นิ่งๆครับ ตัวท็อปล็อกครับ ตัวนี้มิลาดลำดับที่สี่สิบเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พันบาทครับ ตัวนี้ก็ล็อกด้วยกันเนี่ยข้างในสะอาดครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาท อันนี้ไฟโชว์อันนี้ อาจจะเป็นรถน้ำท่วมมากครับแต่ว่าก็พอใส่ สวยครับตัวนี้ สภาพภายนอกสีสัน เงาวับ มาสด้าสอง มาสด้าสองคันนี้สภาพ แบตเสื่อม ราคาสองแสนสามพันบาท ไม่มีป้ายทะเบียนเฮ็ดกุญแจไม่หาพันแปด อันนี้ครับ มาสด้า ตัวนี้ ยาริส
ปีสองศูนย์แลนเลยกับสามแสน
แสดงว่า รถใช้งานบ่ครับ
บ่จอดนอนเลย
ยาริส อันนี้สวิฟต์ลำดับที่สี่สิบสอง ราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาท ครับ นี่คือ อันนี้สี่สิบหก สี่สิบหกราคาห้าหมื่นหนึ่งพันบาท มาด้า เบิ่ง เอ็ม จี ครับ เอ็ม จี ลำดับที่สามสิบเจ็ด สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับ อันนี้ สามสิบสาม หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ เอาเบิ่งครับ เดี๋ยวไปใส่ มิลาดมิลาดมิลาด สามสี่ เอาหลายครับรถราคาพอใส่สภาพดีๆราคาบ่แพง เกิดว่าสนใจอยากได้ไว้ใส่จักคัน ก็มาชมมาเบิ่งกันได้นะครับรถ เก๋งน้อยรถเก๋งใหญ่รถกระบะ ขับเคลื่อนได้ติดเครื่องได้ ทั้งกระบะงาม ตัวนี้เซฟโรเลต ลำดับที่แปด ลำดับที่ บาทครับ ตามสภาพอันนี้หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันบาท ครับ อีซูซุ ตัวนี้ลำดับที่สิบหก สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทตัวนี้ครับ แบบสวยๆอันนี้จะ ซูซูกิ เอส เอ็กซ์ ไปแล้วครับแปดหมื่นกว่าบาทนี่ครับ แปดหมื่นหนึ่งพันบาท แอร์บ่เย็นครับตามสภาพ แล้วเบิ่งรถใช้งานครับรถบรรทุกกระบะวีโก้ รีโวรีโว ตัวนี้สภาพพร้อมใช้เลยครับ หัวเดียวบรรทุกหยังก็ได้ ลำดับที่สิบแปดครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันบาท ถูกครับผม บ่มีตำหนิ มีแค่รอยเขียวขีดมัน เอาอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ